โอ้โห
พี่ตาลทำไมไมค์มันหอนนะคะ
สงสัยมันมีหมาอยู่ในไมค์แน่เลย
ไม่ใช่แล้วท่านผู้ชมมาดูตรงนี้เหตุผลที่ทำไมไมค์ถึงหอนใช่ไหมอย่างแรกชอบปรับเกณฑ์สูงๆนะฮะแบบนี้ไมค์ก็จะมีความไวขึ้นแต่ว่าก็จะหอนไวเช่นเดียวกันนี้ปรับให้พอดีนะครับ ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยนี่อย่างที่สองท่านผู้ชม EQ นะโดยเฉพาะเวลาเราบูตเราเพิ่มความถี่ตรงนี้ขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็จะมีส่วนทำให้เกิดการหอนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นปรับให้พอดีนะครับ1 2 3 4เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมนี่อย่างที่3เนี่ยเวลาเราใช้ไมโครโฟนใช่ไหมหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้หน้าตู้นะฮะก็จะลดเสียงหอนได้แบบนี้ช่วยได้เยอะเลยครับนี่คือสาระดีๆที่นำมาฝากกันนะครับมันไม่ได้มีหมาอย่างที่เข้าใจนะครับว่าอยู่ในสายมันไม่มีหรอกนะฮะ
ว้าย